สาประตูครับ ตะวันเนี่ยทำเหมือนอังเดโอนาน่าเลยครับ แล้วก็น่าจะเป็นเหมือนอังเดโอนาน่าไหมโอ้โห หมายเลข8ส่งต่อไปทางขวา หมายเลข20ได้บอลทางขวาเปิดยาวมาแล้วผู้รักษาประตูโอ้โหลูกนี้ยังเซฟโอ้โหเนี่ยครับ ตอนชนกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไม่เจ็บครับ ยังไงต่อครับ หมายเลข20หมายเลข20แหมจะไม่ได้มาที่ หมายเลข6ของมาลาสวรรค์ยิงไกลลูกนี้โอ้โห นะครับหมายเลข23หมายเลข23มาจังหวะนี้หมายเลข4เอาแล้วครับจังหวะนี้ได้สับไกลไหมแม่ว่าไงหมายเลข4ตัดไกลยิงลูกนี้เอ้ยโอ้ ต้องระวังนะครับ แล้วจังหวะนี้แม่หมายเลข20ไม่ได้ แล้วยิงลูกนี้เอ้ยเอ้ยว้าโอนาน่าครับเกือบไปครับ ไม่ต้องสนใจเพื่อนเลยไม่ต้องนั่งเลย เอาละครับจังหวะนี้ยิงจ่อๆครับโอ้เข้าไปแล้วครับ เอาละครับบอลอยู่ที่มาลาสวรรค์ยิงลูกนี้โอ้โห เข้าสาธิตมสวลงไปเนี่ยมาลาสวรรค์ไม่กล้ายิงแล้วครับดูแล้วครับ ไม่ได้เกรงกลัวเลยครับเห็นไหมไม่กล้ายิงเห็นไหมครับ นะครับเป็นหมายเลข18ครับเปิดบอลเข้าไปแล้วมงลูกนี้โอ้โหขอแทบหักครับลูกนี้ เรียกต้องเรียก สั่งเปลี่ยน3เดินออกมา4มันเป็นสูตรใหม่ครับมันเป็นสูตรใหม่ผมบอกแล้วเดี๋ยวครึ่งหลังอาจารย์ตั้มแกจะใช้สูตร เห็นไหมครับ หมายเลข19นี่เหลี่ยมบอลแกดีจริงๆครับ แล้วหมายเลข6จังหวะนี้เอ้ายังไงครับ มาลายิงนี่ครับโอ้ เอาละครับตอนนี้ลูกฟรีคิกของมาลาสวรรค์ครับในระยะ35หลาครับลูกนี้โอ้โห เข้า